จากคู่แรกนะครับสมาคมนักข่าวบันเทิงนะครับแล้วก็สำนักข่าวไทยนะครับไป แข่งกับทีมที่ยืนรออยู่เพราะหน่วยก้านของคุณนัทรักมาตลาดเนี่ยต้องบอกว่า ดีกรีระดับ ทีมชาตินะฮะเพราะว่าต้องเป็นทีมยืนรออยู่เลยนะครับพระแพงมาแล้วนะครับขอเสียงปรบมือให้พระแพงหน่อยครับ ซึ่งวันนี้พระแพงก็ดูจาก หน่วยก้านจะลงเตะด้วยนะครับ ระวังด้วยสำหรับคนที่จะอยู่ใกล้แพงนะครับดูจากน่องแล้วเป็นสาวน่องเหล็กนะครับ พระแพงจะมาเป็นผู้วางตำแหน่งบอลก่อนที่จะเขี่ยลูก แต่ก่อนอื่นเป็นการฆ่าเวลานักเตะมาถ่ายรูปกับพาก่อน นะครับเพราะว่าเพิ่งสืบทราบมาว่ากรรมการสองท่านนี้ก็เป็นแฟนของ AFC เหมือนกันกดโหวตตลอดเลยรู้จักไหมคะ AF กรรมการบอกที่บ้านไม่ได้ดู งงอยู่เหมือนกันนะครับเรียนเชิญนะฮะเรียนเชิญนะครับ สำหรับนักเตะของทั้งสองทีมนะฮะ ที่อื่นจะไม่มีผู้มาวางตำแหน่งบอลตอนเขี่ยนะครับนี่ได้รับเกียรติจากพระแพงนะครับ โอ้โหพระแพงครับ ดูกลมกลืนกับลูกบอลมากนะฮะช่วงนี้พระแพงอวบมากนะครับช่วงนี้น้ำหนักขึ้นนะครับน้ำหนักชั่งล่าสุดตอนเช้า30 ตันนะครับ นิดหน่อยนะเราเล่นสวยนะ น้ำหนักเยอะไม่เป็นไรแต่เราสวยนะฮะ ออกแนวแก่นๆนะใส่หมวก เดี๋ยวสักครู่จะเริ่มต้นการแข่งขันนะครับ แล้วหวังว่านักเตะคงจะไม่สับสนนะครับระหว่างลูกบอลกับแพงเพราะว่าลงพอๆกันเลยนะครับ จะแข่งขันเป็น2ครึ่งนะครับครึ่งละ15 นาทีใช่ไหมครับถูกต้องนะฮะ15 นาทีนะครับ เก็บภาพเป็น ที่ระทึกใจนิดนึงนะฮะสำหรับการแข่งขันก่อนที่จะเริ่มต้นกันนะครับ ดูจากทางสำนักข่าวไทยแล้วคงคุ้นหน้านะครับการข่าวทาง พระนายทีวีนะครับมีทั้งพี่โสพลนะครับแล้วก็จากสมาคมนักข่าวบันเทิงวันนี้ ดูจากหุ่นแล้ว คงจะต้อง พึ่งหน้าดูนะฮะสำหรับการที่จะมาแข่งกับทางสำนักข่าวไทยนะครับ สวยๆนะฮะสวยๆแข่งสวยๆนะครับ เอาละตอนนี้ก็มา หานะครับ ว่าใครจะเป็นผู้เขี่ยบอล ฝั่งคนที่ต้องเลือกแล้วนะครับเราเป็นอย่างเรียบร้อยนะฮะ น้องแพงระวางตำแหน่งบอลนะซึ่งเป็นสิ่งที่ยากมากนะครับ โอ้โห วางลูกบอลยังต้องถ่ายรูปที่ดูแล้วกัน เธอสวยทุกชัตเตอร์ สวยทุกมุมมอง ป้าแพงของชาติทีนี้ ระวังให้ตกใช่ไหมป้าแพงครับ เบี้ยวค่ะ นี่ค่ะ โอ้ แพงครับหมดหน้าที่แล้วครับขอเสียงปรบมือให้ป้าแพงด้วยนะครับ สวยงามเดี๋ยวให้แพงไปนั่งสวยๆแป๊บนึง แล้วสักครู่ให้เปลี่ยนชุดด้วยลงเตะด้วยนะ <laughs> รู้จักหน่วยก้านเตะบอลเลยโอ้ ฉายาชาวบ้านคืออีสาวแข้งทองนะครับสุดยอดนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันนะโดยทางสำนักข่าวไทยนะครับจะเป็นผู้ได้เขี่ยบอลก่อนนะครับ นี่นะฮะเริ่มต้นแล้วนะครับตอนนี้ก็ ดูจากรายชื่อไม่มีมานะครับผมก็ต้องสุ่มๆเอานะครับ ฝั่งละ6คนนะครับรวมผู้รักษาประตูด้วยนะครับเริ่มต้นจากคู่แรกครับโอ้โหเบอร์ 9เบอร์ 6นะฮะมองเพื่อนอยู่เบอร์ 6จากสำนักข่าวไทยส่งไปทางขวานะครับปีกขวาเลี้ยงขึ้นมาเบอร์ 5เบอร์ 5ไงเบอร์ 5ส่งต่อโดนสกัดออกนะฮะยังอยู่เบอร์ 5เบอร์ 5เบอร์ 5ส่งต่อให้คนละฝั่งนะฮะ ตอนนี้ทาง